คุณรู้ได้ยังไงว่าผมมีอยู่จริง คุณรู้ได้ยังไงว่าเสียงที่กำลังได้ยินอยู่นี้ ไม่ได้เป็นแค่เสียงที่คุณจินตนาการขึ้นมาเองในหัว นี่ไม่ใช่คำถามในหนังไซไฟนะครับ แต่นี่คือหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุด และน่ากลัวที่สุดปัญหาหนึ่งในวงการปรัชญา คำถามที่ว่า เป็นไปได้ไหมที่ทั้งโลกนี้จะมีแค่ฉันคนเดียวที่รับรู้สิ่งต่างๆ และคนอื่นๆ รวมถึงคุณก็เป็นแค่ความคิดที่เกิดขึ้นในหัวของฉันด้วย สภาวะที่น่าขนลุกนี้มีชื่อเรียกครับ มันคือปัญหาเรื่องความโดดเดี่ยวทางอัตตา หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Solipsism ซึ่งหมายถึงแนวคิดสุดโต่งที่เชื่อว่ามีเพียงจิตสำนึกของตนเองเท่านั้นที่ดำรงอยู่อย่างแท้จริง และในวันนี้เราจะมาหาเครื่องมือทางความคิดที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทลายกำแพงคุกที่มองไม่เห็นนี้ และพิสูจน์ว่า คุณมีอยู่จริงสำหรับผมได้อย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ The Secondary Podcast ซีรีส์ Primary Work Series ซีรีส์ที่เราจะย่อยแก่นแนวคิดจากงานปรัชญาชิ้นสำคัญ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่คุณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และในวันนี้เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของมหากาพย์การเดินทางทางความคิดของ Edmund Husserl ในงานเขียนของเขาอย่าง Cartesian Meditations แล้วครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังจำได้ใน EP แรกนั้น ผมเคยบอกว่าเราจะทำพอดแคสต์ทั้งหมด 6 ตอน แต่พอผมอ่านจบจริง ๆ แล้วมันแบ่งได้ 5 ตอนครับ ตอนที่ 6 นั้นเป็นบทสรุปซึ่งสั้นมาก เราเลยจะรวบยอดมาไว้ในตอนนี้เลย ซึ่งถือเป็นตอนสุดท้ายแล้ว ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา เราได้ติดตามฮุสเซลในการเดินทางที่บ้าระห่ำที่สุด คือการพยายามหาจุดเริ่มต้นที่แน่นอนที่สุดของความรู้ทั้งหมด เขาพาเราใช้วิธีการที่เรียกว่าปรากฏการณ์วิทยา หรือ phenomenology ในการหยุดพักหรือว่าวงเล็บ ความเชื่อทั้งหมดที่เรามีต่อโลกภายนอก จนกระทั่งเราเหลือเพียงสิ่งเดียวที่แน่นอนที่สุด นั่นคือการรับรู้หรือจิตสำนึกของเราเอง สิ่งที่เขาเรียกว่า transcendental ego ฮุสเซลบอกเราว่า ทุกสิ่งที่เราเห็น เราได้ยิน เราสัมผัส โต๊ะตัวนี้ กาแฟแก้วนี้ หรือแม้แต่โลกทั้งใบ มันไม่ได้มีอยู่ข้างนอกนั่นอย่างที่เราเคยเชื่อ แต่สิ่งเหล่านี้ถูกประกอบสร้างขึ้นในฐานะปรากฏการณ์ภายในจิตสำนึกของเราเอง และในตอนที่แล้ว เราก็ได้เห็นจุดสูงสุดของกระบวนการนี้ คือการที่อัตตาของเราประกอบสร้างเวลาและตัวตนของเราเองจากกระแสของจิตสำนึก แต่ทันทีที่ฮุสเซลประกาศความสำเร็จนี้ เขาก็เจอกับข้อโต้แย้งที่ร้ายแรงที่สุดในทันที ข้อโต้แย้งนั้นก็คือ โอเคฮุสเซล ถ้ายอมรับว่าทุกอย่างคือปรากฏการณ์ในจิตสำนึกของฉัน ถ้ายอมรับว่าฉันคือผู้ประกอบสร้างโลกทั้งใบขึ้นมา แล้วคนอื่นล่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะ คุณเป็นใคร ตามตรรกะของฮุสเซลจนถึงตอนนี้ คำตอบที่แย่ที่สุดเท่าที่จะตอบได้ก็คือ คุณก็เป็นแค่ปรากฏการณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ฉันประกอบสร้างขึ้นมาในหัวของฉันเอง คุณไม่ใช่อัตตาที่มีจิตสำนึกเหมือนฉัน คุณเป็นแค่ความคิดของฉันด้วย พูดง่ายๆก็คือ วิธีการของฮุสเซลได้ขังตัวเขาเอง และขังพวกเราไว้ในคุกที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุกที่เรียกว่า Solipsism ความโดดเดี่ยวทางอัตตา นี่คือวิกฤตครับ ถ้าปรัชญาของฮุสเซลจบลงตรงนี้ มันก็คือความล้มเหลว มันคือการบอกว่าเราทุกคนโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ในจักรวาลของจิตของตัวเอง แต่นี่คือจุดที่การเดินทางในวันนี้เริ่มต้นครับ ในหนังสือ Cartesian Meditation ส่วนที่ 5 นี้ฮุสเซลจะเผชิญหน้ากับปีศาจตัวนี้ตรงๆ เขาจะไม่ใช้ความเชื่อหรือสมมติฐานทางอภิปรัชญามาแก้ปัญหา แต่เขาจะใช้เครื่องมือชิ้นเดิมของเขา นั่นคือปรากฏการณ์วิทยา เพื่อส่องเข้าไปในประสบการณ์ที่ลึกลับที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ นั่นคือประสบการณ์ที่ฉันได้พบกับคุณ ฮุสเซลจะไม่คิดว่าคนอื่นมีอยู่จริงไหม แต่เขาจะกลับไปดูครับ เขากำลังจะเปลี่ยนคำถามจาก คนอื่นมีอยู่จริงข้างนอกนั้นหรือเปล่า ซึ่งตอบไม่ได้ ไปเป็น กระบวนการอะไรในข้างในจิตสำนึกของฉัน ที่ทำให้ฉันรู้สึก หรือรับรู้ว่าคนอื่นมีอยู่จริง นี่คือการตั้งโจทย์ที่มีชั้นเชิงอย่างมากครับ เขาจะไม่ออกไปหาคนอื่นข้างนอก แต่เขาจะขุดลงไปในจิตของตัวเอง เพื่อหากลไกที่สร้างประสบการณ์ความเป็นอื่นขึ้นมา
เอาละครับ หลังจากปูเรื่องถึงปัญหามาอย่างยืดยาว ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูว่าฮุสเซิลมีขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานี้ยังไง ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องในวันนี้ เราจะมาผ่าตัดกลไกที่ว่านี้ไปทีละขั้นตอนครับ นี่คือช่วงที่เหมือนการวิ่งมาราธอนทางความคิด ที่มีศัพท์เฉพาะและคอนเซปต์ใหม่ๆ เยอะมาก แต่ผมจะพยายามสร้างจุดพักดื่มน้ำและทบทวนเข็มทิศให้เป็นระยะระยะ เพื่อให้เราไม่หลงทางไปจากเป้าหมายหลัก นั่นคือการหนีออกจากคุก Solipsism ครับ ขั้นตอนที่ 1 ขีดเส้นแบ่งโลกของฉัน The Sphere of Ownness ก่อนที่เราจะเข้าใจสิ่งที่ไม่ใช่ฉันได้ฮุสเซลบอกว่าเราต้องเข้าใจสิ่งที่ใช่ฉันให้ชัดเจนก่อน เขาจึงทำการลดทอนอีกรูปแบบหนึ่งที่เฉพาะเจาะจงมากๆครับ เขาเรียกว่าการลดทอนสู่ปริมณฑลแห่งความเป็นเจ้าของ หรือ reduction to the sphere of ownness นี่คือการวงเล็บหรือกันทุกสิ่งทุกอย่างในประสบการณ์ของเราที่มีกลิ่นอายของความเป็นอื่นออกไปให้หมด แม้แต่โต๊ะตัวนี้ที่มีความหมายว่าทุกคนก็เห็นได้ ก็ต้องถูกลบความหมายสำหรับทุกคนทิ้งไปคำถามคือ แล้วมันจะเหลืออะไร สิ่งที่เหลืออยู่ฮุสเซิลเรียกว่า ปริมณฑลปฐมฐานครับ และในปริมณฑลนี้เองมีสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นเป็นศูนย์กลาง นั่นคือร่างกายของฉัน แต่เดี๋ยวก่อนครับ มันไม่ใช่ร่างกายในความหมายปกติ ฮุสเซิลแยกคำนี้เป็นสองคำอย่างชัดเจนมาก ซึ่งนี่คือการเปรียบเทียบที่เป็นเสาหลักของเรื่องในวันนี้ครับ 1. Körper ซึ่งหมายถึงกายวัตถุ ที่ฉันหรือใครก็ได้มองเห็นจากภายนอก นี่คือร่างกายในมุมมองบุคคลที่ 3 ครับ มันคือร่างกายที่เป็นวัตถุ เหมือนโต๊ะ เหมือนหิน หรือเหมือนแขนหุ่นยนต์สุดล้ำ แม้จะเป็นร่างกายเราเอง ถ้าเรามองมันเหมือนเป็นสิ่งของชิ้นหนึ่ง มันก็เป็น Körper ครับ มันคือสิ่งที่อยู่ที่นั่น ให้เรารับรู้ในฐานะวัตถุแห่งปรากฏการณ์ 2. Life ซึ่งหมายถึงกายที่ฉันรู้สึกจากภายใน นี่คือร่างกายในมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ มันคือร่างกายที่มีชีวิต ที่ฉันสัมผัสมันได้จากข้างใน คุณไม่เห็นความคัน แต่คุณรู้สึกคันได้จากข้างใน นี่คือ Life ครับ มันคือศูนย์กลางของประสบการณ์ของคุณ มันคือที่นี่ที่สมบูรณ์หนึ่งเดียวในจักรวาลของคุณ ทบทวนกันอีกสักรอบนะครับ ตอนนี้เราได้จำกัดความเชื่อเรียกคุกที่เราทุกคนล้วนแต่ติดกับมันอยู่แล้วครับ เรามี Life กายที่ฉันรู้สึกจากภายใน ส่วนทุกอย่างที่นั่นเป็นแค่ Körper คือกายวัตถุ นี่คือสภาวะโดดเดี่ยวที่เราทุกคนต้องเจอ แล้วประตูบานแรกที่จะเปิดไปหาคนอื่นล่ะครับ มันหน้าตาเป็นยังไง ฮุสเซอร์บอกว่ามันเริ่มจากกลไกพื้นฐานที่สุดที่ทำงานในระดับจิตใต้สำนึกเลยครับ ขั้นตอนที่ 2 กลไกสำคัญแห่งการเชื่อมต่อ กลไกที่ 1 การจับคู่หรือ pairing แนวคิดฮุสเซอร์บอกว่า ทันทีที่ร่างกายหรือ Körper ของคนอื่น ปรากฏขึ้นที่นั่นในปริมณฑลปฐมฐานของฉัน มันมีบางอย่างที่พิเศษกว่าก้อนหินหรือโต๊ะ มันคล้ายกับ Life หรือกายที่ฉันรู้สึกจากภายในของฉันที่อยู่ที่นี่ ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง จิตใต้สำนึกของฉัน ในระดับที่ฮุสเซลเรียกว่า passive synthesis จะทำการจับคู่หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า pairing ซึ่งหมายถึงกระบวนการที่จิตของเราเชื่อมโยงสิ่งที่คล้ายกันสองสิ่งเข้าด้วยกันโดยอัตโนมัติ ต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่การคิดเปรียบเทียบนะครับ มันคือปฏิกิริยาดิบ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเห็นใครสักคนเดินอยู่ข้างหน้าเรา แล้วเขาเกิดสะดุดล้มปึ๊กลงไปเลยนะ แวบแรกที่เกิดขึ้น ความรู้สึก อุ๊ย หรือการเกร็งตัวตามโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่เราไม่ได้ล้มเองสักหน่อย ไอความรู้สึกทางกายโดยอัตโนมัตินี่แหละ คือการทำงานของ pairing ครับ ในภาษาฮุสเซลนะครับ มันไม่ใช่ที่ Körper หรือกายวัตถุของเราเปรียบเทียบรูปร่างกับ Körper ของเขา แต่มันคือที่ Life หรือกายที่เรารู้สึกจากภายในของเรา ซึ่งรู้ว่าการล้มมันเจ็บยังไง มันเชื่อมโยงโดยอัตโนมัติกับความเป็นไปได้ของ Life อื่น ที่กำลังรู้สึกแบบเดียวกัน ภายใต้ Körper ที่เรามองเห็น เมื่อมันจับคู่กันแล้ว มันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่าน แต่มันไม่หยุดเท่านั้นครับ จิตของเราทำสิ่งที่น่าทึ่งอีกกว่านั้น มันคือกลไกที่จะไขความลับว่า เราเห็นจิตใจที่มองไม่เห็นได้ยังไง กลไกที่ 2 การนำเสนอร่วมหรือ appresentation ฮุสเซลแนะนำคำศัพท์ใหม่ครับ คือการนำเสนอร่วมหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า appresentation ซึ่งหมายถึงการที่สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้โดยตรง ซึ่งมันนำพาหรือชี้ไปยังอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้รับรู้โดยตรง แต่เรารับรู้มันไปด้วยกัน ลองนึกถึงตอนที่เรากำลังอินกับนิยายมากเลยนะครับ สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเราจริง ๆ ก็คือตัวหนังสือดำๆบนกระดาษขาวๆใช่ไหมครับ แต่ทำไมในใจเรากลับเห็นเป็นภาพตัวละคร มีสีหน้า ท่าทาง หรือกระทั่งรู้สึกถูกดูดเข้าไปในอารมณ์สุข เศร้า กลัวของตัวละครนั้นได้ทั้งที่ไม่มีภาพ หรือเสียงอะไรมายืนยันต่อหน้าเราเลย นั่นแหละครับ ตัวหนังสือคือสิ่งที่นำเสนอ และอารมณ์ของตัวละครคือสิ่งที่ถูกนำเสนอร่วม หรือ appresentation ครับ จิตของเราได้ทำการเติมส่วนที่มองไม่เห็นให้โดยอัตโนมัติ โดยใช้ประสบการณ์ของเราเป็นต้นแบบ การรับรู้จิตใจคนอื่นก็คล้ายกันนี่แหละครับ เราเห็นแค่ร่างกายหรือ Körper ภายนอกที่แสดงออก แต่เราก็เติมหรือนำเสนอร่วมโลกภายในของเขา ทั้งความคิด ความรู้สึก เจตนาเข้าไปในการรับรู้ของเรา โดยอาศัยประสบการณ์ของเราเองเป็นต้นแบบครับ
ขั้นตอนที่ 3 รับรู้ข้อจำกัดปรากฏการณ์แต่ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ ความแตกต่างสุดขั้วเรื่องการทวนสอบหรือ verification ลองนึกเทียบกันชัดๆนะครับ กรณีที่ 1 หลังบ้านหรือต้นมะม่วง ผมเชื่อว่าหลังบ้านผมมีต้นมะม่วงอยู่ Appresented แต่ถ้าคุณสงสัยคุณทำยังไงครับ ง่ายมาก คุณก็แค่เดินไปดู verification ถ้าเห็นต้นมะม่วง การทวนสอบก็สมบูรณ์ จบ สิ่งที่เคยมองไม่เห็น สามารถกลายมาเป็นมองเห็นได้โดยตรง กรณีที่ 2 ความเศร้าในใจเพื่อน ผมเชื่อว่าเพื่อนผมกำลังเศร้าอยู่ Appresented ผ่านสีหน้าแววตา คำถามคือ ผมสามารถเดินเข้าไปดู หรือสัมผัสความเศร้านั้นในใจเขาโดยตรง เหมือนกับที่เดินไปดูต้นมะม่วงไหมครับ คำตอบคือ ไม่ได้ ไม่มีทางทำได้โดยตรงครับ และไอ้ความยืนยันโดยตรงไม่ได้ inherent unverifiability นี่แหละครับ คือข้อจำกัดของเราที่รับประกันความเป็นอื่นของเขา ถ้าผมสามารถเดินเข้าไปดูความเศร้าของเขาได้ เหมือนเดินไปดูต้นมะม่วง ความเศร้านั้นก็จะกลายเป็นแค่วัตถุชิ้นหนึ่งในโลกของผม ไม่ใช่ของเขา ดังนั้น ความเป็นอื่นจึงถูกรับประกันให้มีอยู่ได้ โดยความเข้าไม่ถึงโดยตรงนี้เองครับ ขั้นตอนที่ 4 ฉันอีกคนที่ไม่ใช่ฉัน ทีนี้เหลือปัญหาชิ้นสุดท้ายครับ โอเค ฉันจับคู่ร่างกายเธอกับร่างกายฉัน แล้วถ่ายโอนความหมายความเป็น Leib หรือกายที่ฉันรู้สึกจากภายในไปให้ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่านั่นไม่ใช่ร่างกายที่สองของฉันเองคำตอบของฮุสเซิลนั้นเรียบง่ายและลุ่มลึกมากครับ ก็เพราะว่าร่างกายนั้นมันอยู่ที่นั่นไงล่ะครับ Leib หรือกายที่ฉันรู้สึกจากภายในของฉัน มันมีคุณสมบัติพิเศษ คือมันยึดครองตำแหน่งที่นี่เสมอ มันเป็นศูนย์กลางสมบูรณ์ของโลกปฐมฐานของฉัน แต่ร่างกายของคุณมันปรากฏที่นั่น และที่นี่กับที่นั่นมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ primordially incompatible ในเวลาเดียวกัน มันทับซ้อนกันไม่ได้ แต่กลไก pairing กับ uppresentation มันบังคับให้ผมสรุปว่า อ๋อ ร่างกายที่นั่นน่ะ มันก็เป็นที่นี่สำหรับตัวมันเอง ตอนนี้ผมที่นี่กำลังพูดใส่ไมโครโฟน ผม uppresent หรือนำเสนอร่วมว่า คุณผู้ฟังที่นั่นกำลังนั่งฟังอยู่ และจากมุมมองที่นั่นของคุณ คุณต่างหากที่เป็นที่นี่ ศูนย์กลาง และผมต่างหากที่กลายเป็นที่นั่นคนอื่น นี่คือการค้นพบอัตตาอื่น หรือ alter ego ครับ อัตตาของเราคือ transcendental ego ส่วนอัตตาของคนอื่นคือ alter ego ครับ
ขั้นตอนที่ 5 การกำเนิดของโลก Intersubjectivity ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เมื่อฉัน ที่นี่ และคุณ ที่นั่น ซึ่งเป็นที่นี่สำหรับคุณ ต่างก็รับรู้โลกใบเดียวกัน อะไรจะเกิดขึ้นครับ โลกที่เคยเป็นแค่โลกปฐมฐานของฉัน My Primordial World มันก็กลายเป็นโลกของเรา Our Common World ในทันทีฮุสเซลเรียกสภาวะนี้ว่า อัตวิสัยระหว่างกัน หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Intersubjectivity ซึ่งหมายถึงการที่อัตตาหลายๆ คนร่วมกันประกอบสร้างโลกใบเดียวกันขึ้นมา Intersubjectivity เนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะทางของปรากฏการณ์วิทยาเลยนะครับ เวลาเราพูดถึงคนอื่น เรามักจะใช้คำว่า Intersubjectivity เพื่อพูดคุยถึงปรากฏการณ์อัตวิสัยของผู้อื่น โลกที่เราเรียกกันว่า โลกภววิสัย หรือโลกที่เป็นจริงสำหรับทุกคนนั้น มันไม่ได้มีอยู่เองครับ มันเกิดขึ้นหรือถูกประกอบสร้างขึ้นในวินาที ที่ฉันรับรู้คุณและคุณรับรู้ฉันนี่เอง ลองนึกภาพคนสองคนอยู่ในห้องมืดสนิท ต่างคนต่างมีไฟฉายคนละกระบอก โดยที่ไฟฉายเปรียบได้กับจิตสำนึกปฐมฐาน ตอนแรกฉันเปิดไฟฉาย ฉันก็เห็นแค่สิ่งที่ไฟฉายของฉันส่องไปถึง นี่คือโลกปฐมฐานของฉัน Solipsism ทันใดนั้น ฉันเหลือบไปเห็นลำแสงอีกเส้นหนึ่งส่องอยู่ที่ผนัง นี่คือร่างกายของผู้อื่น จิตของฉันทำการจับคู่ทันที เฮ้ นั่นมันลำแสงเหมือนลำแสงของเราเลยนี่ และมันก็นำเสนอร่วมว่าลำแสงนั้นต้องมาจากไฟฉายอีกกระบอกหนึ่งแน่ ๆ นี่คืออัตตาอื่น Alter Ego และที่สำคัญที่สุดเมื่อฉันเห็นว่าลำแสงของฉันกับลำแสงของเขากำลังส่องไปที่ผนังห้องเดียวกัน ในวินาทีนั้นเอง ห้องทั้งห้องก็ได้ถูกกำเนิดขึ้นในฐานะพื้นที่ส่วนกลางที่เราแชร์ร่วมกัน นี่คือโลกอัตวิสัยระหว่างกัน Intersubjectivity โลกไม่ได้มาก่อนเราครับ แต่เรา ฉันและเธอต่างหากที่มาก่อนและร่วมกันประกอบสร้างโลกขึ้นมา เอาละครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องทั้งหมดแล้ว คุณยังจำคำถามแรกสุดของเราได้ไหมครับ ตอนเปิดรายการคำถามที่น่าขนลุกจากข้อโต้แย้งที่ร้ายแรงว่า ถ้าปรัชญาของฮุสเซอร์เป็นจริง เราทุกคนก็ต้องถูกขังอยู่ในคุกของตนเอง หรือ Solipsism เราทุกคนโดดเดี่ยวในจิตของตัวเอง และคุณก็เป็นแค่ไอเดียในหัวของผม ณ บัดนี้ฮุสเซลได้มอบกุญแจไขออกจากคุกนั้นให้เราแล้วครับ และกุญแจดอกนั้นไม่ใช่การคิดเองเออเองและบอกให้เราเชื่อว่าคนอื่นมีจริง แต่เป็นกุญแจที่เกิดจากการอธิบายอย่างรัดกุมที่สุดว่า ประสบการณ์ของเรามันทำงานยังไง เราไม่ได้พิสูจน์ว่าคนอื่นมีอยู่จริง เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้โดยตรง แต่เราแสดงให้เห็นว่าเรามีประสบการณ์ต่อคนอื่นว่ามีอยู่จริงได้อย่างไร มันยังคงเป็นคำอธิบายการรับรู้ประสบการณ์จากมุมมองบุคคลที่หนึ่งอยู่ดีนะครับ เราเริ่มต้นจากประสบการณ์ดิบๆ ของการจับคู่หรือ pairing ที่ซึ่ง Leib ซึ่งเป็นกายที่ฉันรู้สึกจากภายใน ซึ่งอยู่ที่นี่ได้เชื่อมโยงโดยอัตโนมัติกับ Körper ซึ่งเป็นกายวัตถุที่อยู่ที่นั่น มันคือความรู้สึกเสียวไส้ตอนเห็นคนล้ม การจับคู่นี้ได้จุดชนวนให้เกิดการนำเสนอร่วมหรือ Appresentation ซึ่งเป็นการถ่ายโอนความหมายที่ทำให้ฉันรับรู้ถึงจิตใจที่ฉันมองไม่เห็นโดยตรง จิตใจที่เป็นอัตตาอื่น ซึ่งมีศูนย์กลางหรือที่นี่เป็นของตัวเอง มันคือกลไกเดียวกันกับที่เราถูกดูดเข้าไปในนิยาย และเรารู้ว่า เขาคือคนอื่นอย่างแท้จริง ไม่ใช่จินตนาการของเราได้อย่างไร ก็ด้วยการเปรียบเทียบข้อจำกัดที่ว่า เราไม่สามารถเข้าไปทวนสอบความรู้สึกของเขาได้โดยตรง เหมือนกับที่เราเดินไปดูหลังบ้านได้นั่นเอง เพราะวัตถุแห่งประสบการณ์ เราตรวจสอบทวนซ้ำได้ แต่อัตตาอื่นเราไม่สามารถ และในวินาทีที่พวกเราทั้งสองรับรู้ซึ่งกันและกันว่ากำลังมองดูโลกใบเดียวกัน โลกภววิสัย Objective World ก็ได้ถูกกำเนิดขึ้นจากสภาวะอัตวิสัยระหว่างกัน หรือ Intersubjectivity นี้เอง และนี่คือบทเรียนหลักจากหนังสือ Cartesian Meditation ส่วนที่ 5 ครับ ฮุสเซอร์ได้พลิกความเข้าใจของเราทั้งหมด ผู้อื่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับจิตสำนึกของฉัน แต่ผู้อื่นคือเงื่อนไขที่จำเป็นที่สุดสำหรับการมีอยู่ของโลกทั้งใบ โลกที่เป็นจริงสำหรับทุกคนไม่ได้ถูกประกอบสร้างขึ้นโดยอัตตาเพียงหนึ่งเดียว มันต้องการเรา ดังนั้นคุณผู้ฟังที่พอจะรู้ระบบระเบียบของวิชาปรัชญา คุณผู้ฟังน่าจะเห็นเค้ารางแล้วนะครับว่าปรากฏการณ์วิทยาซึ่งเป็นศาสตร์ว่าด้วยการรับรู้ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งซึ่งดูจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในหัวเราคนเดียวนั้น จะก้าวไปสู่การสร้างระบบจริยธรรมของโลกภววิสัยได้อย่างไร Intersubjectivity เนี่ยแหละครับ คือจุดสำคัญที่ใช้เป็นสะพานเชื่อมในการสร้างระบบจริยธรรมของโลกภววิสัย การมีอยู่ของคนอื่นทำให้เราสร้างโลกที่เป็นจริงสำหรับพวกเราขึ้นมาได้ และด้วยบทสรุปนี้เองครับ การเดินทางอันยาวนานของเราในซีรีส์ Cartesian Meditations ของ Edmund Husserl ก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปอย่างสมบูรณ์ เราเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยความพยายามบ้าบิ่นที่จะหารากฐานที่แน่นอนที่สุดของความรู้ทั้งหมด เหมือนที่เดการ์ตเคยทำ เราได้รื้อถอนโลกทั้งหมด และสุดท้ายเราก็ค้นพบรากฐานนั้น ไม่ใช่ในพระเจ้า ไม่ใช่ในโลกภายนอก แต่ในโครงสร้างของจิตสำนึกของเราเอง ตลอด 5 ตอนนี้เราได้รู้จักกล่องเครื่องมือทางปรัชญาที่สำคัญหลายชิ้น เราได้เรียนรู้วิธีการวงเล็บโลกเอโปเค เราได้เห็นว่าจิตของเราประกอบสร้างทั้งเวลาและตัวตนขึ้นมาอย่างไร และในวันนี้เราก็ได้เห็นว่าเราเชื่อมต่อกับผู้อื่น และร่วมกันสร้างโลกภววิสัยขึ้นมาได้อย่างไร เราได้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในปรัชญาศตวรรษที่ 20 มาอยู่ในมือแล้ว นั่นคือปรากฏการณ์วิทยา Phenomenology และเราจำเป็นต้องใช้มันครับ เพราะในซีรีส์ชุดต่อไป ก้าวข้ามจากฉันคิด I think ของเดการ์ตและฮุสเซลไปสู่คำถามที่ดิบเถื่อนและใกล้ตัวเรามากยิ่งกว่า นั่นคือ ฉันดำรงอยู่ในโลก I am in the world ได้อย่างไร และอะไรคือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะการดำรงอยู่ being ซึ่งเป็นคำถามที่ปรัชญาพยายามตอบมานานกว่าพันปี แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ใช่สักที เราและมาร์ตินไฮเดเกอร์จะใช้เครื่องมือที่ชื่อปรากฏการณ์วิทยาของฮุสเซลนี้ เพื่อพยายามไขประตูสู่คำถามที่ยิ่งใหญ่และลึกลับที่สุดคำถามหนึ่งในประวัติศาสตร์ปรัชญา เรากำลังจะได้อ่านหนังสือ Being and Time ของมาร์ตินไฮเดเกอร์ไปพร้อมๆกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ The Secondary Podcast สวัสดีครับ